เดี๋ยวผมพาไปดูลูกหมา วิ่งเล่นกันน่ารักเชียว ดูลูกหมา นี่นะครับเขาก็จะนอนอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละนะครับ อันนี้แม่เขาทำหมันไปเมื่อวานเวลานอนก็จะนอนกันอยู่ใต้โต๊ะนี่ดูเขาเล่นเล่นต้นไม้ เล่นต้นไม้หลวงพี่พังยับเลย ดู เป็น10เลยลูกหมาเป็น10เลยฮะ นี่นะครับผมก็ เข้ามาดูแลมันในส่วนที่ สามารถช่วยได้เนาะ อันนี้ก็ หาบ้านให้เกือบทุกรอบนะครับถ้ามีคนสนใจก็ทักมาถามได้เลยนะครับ คุณหมอจะฉีดวัคซีนให้ นะครับ เข็มแรกนะครับถ่ายพยาธินะครับกำจัดเห็บหมัดให้ นะครับแล้วก็ น่ารักแล้วก็ค่อยย้ายบ้านนะครับ ก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับแล้วออกมารอบนี้10เกือบ20ตัวนะมีตัวผู้แค่3ตัว มีตัวผู้แค่3ตัวเองนอกนั้นก็ตัวเมียนะครับทีนี้ตัวเมียเดี๋ยวนี้มันก็ติดสัดไวนะครับ6เดือน8เดือนก็ ติดสัดได้แล้วก็สามารถมีลูกได้เลยนะครับ เนาะ ฉะนั้นแล้วก็ถ้ารีบทำหมันได้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะ สำหรับหมาจรแมวจรเนาะแมวยิ่งเร็วกว่านี้นะครับ แมวปีหนึ่งตกเฉลี่ย 3-4 ครอกนะครับถ้าแบบอยู่แบบธรรมชาติไม่ได้คุมกำเนิดเลยนะครับก็จะ ปีหนึ่งได้ถึง 3-4 ครอกแล้วแมวครอกหนึ่งก็ตกเฉลี่ย ครอกละ4ตัวนะครับก็แม่หนึ่งมีลูกได้ประมาณเกือบ 16-20 ตัวต่อปีนะครับ ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นไวมากนี่ตัวนี้น่ารักน่ารัก เฮ้ยหน้าขาวมานี่ หน้าขาว น่ารัก ไอตัวนี้น่ารักมากเลย มันเป็นตัวเมียนะครับ เกือบน่าจะเป็นตัวเมียเกือบหมดน่ารัก น่ารักมากเลยถ้าใครอยากได้ก็ลองติดต่อมานะครับถ้าไม่ไกลจากเขตหนองจอกมารับได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ลงพื้นที่จริงนะครับเราก็เห็นถึงความ ลำบากความ ยังไงล่ะ ภาระนะครับมันเป็นภาระ เนาะของทางวัดก็เราก็มาช่วยดูแลในส่วนที่เราสามารถทำได้ วันนี้เอาความน่ารักของลูกหมามาฝากกันเนี่ยไอตัวนี้ผมชอบมากเลย ไอตัวนี้ ตัวหน้าขาวเนี่ย มานี่มามามา มันเล่นต้นไม้หลวงพี่เละเลย ดูมัน ดื้อกัน
แล้วพวกแม่มันแข็งแรงยังหรอพี่
เนี่ยแม่มันก็นอนอยู่ใต้นั้นนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนเด็กๆก็จะนอนอยู่ใต้เก้าอี้นี้แต่ว่าเวลาฝนตกมันก็โดนฝนนะเนาะ
ว่ามันถีบกลับมายังอุ้มมาหลบฝนข้างในครับ เมื่อคืนผมไปอุ้มไปแอบไว้ตรงนั้น ครับ ลองดันนั่งลง นั่งลง
ดูลูกหมานะครับอันนี้ลูกแม่นี่แหละแม่ตัวดำที่ทำหมันไปเมื่อวาน
นั่งลง
ดูหมอเอสเรียกมันมาเยอะมาก
นั่งลงนั่งลงเร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัวนะตอนนี้ที่นับได้โอ้
11จริงเหรอธรรมดามันต้องมี 12
1 2 3 4 5 12ตัวนู้นตัวหนึ่งอยู่คลินิกตัวหนึ่ง 13อยู่คลินิก14มีคนขอไปเลี้ยง10กว่าตัวแต่ว่าตอนแรกๆน่าจะเกือบ20หมอเรียกมันใหม่เดี๋ยวมันมา
นู่น 13 อยู่คลินิก 14มีคนขอไปเลี้ยง
วิ่งมาเต็มเลย มาเร็ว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  ดู วิ่งมาเต็มเลย แต่หน้าขาวเนี่ยติดคนมากเลย น่ารักน่ารัก ไอ้หน้าขาวหน้าขาวนี่ใช้กวนอิม <laughs> ดูดิโอ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย
มันก็จะโดนตัวใหญ่กัดเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ผิวหนังก็จะยับเยินหน่อยนะครับมันแพ้พวกน้ำลายเห็บน้ำลายหมัดนะครับ เดี๋ยวถ้าเราแยกไปเลี้ยงก็ หยดยาเห็บหมัดไปมันก็จะหายนะครับขนเขาก็จะ ขึ้นใหม่ สำหรับใครที่อยากได้น่ารักนะเนี่ย หมอก็รับเลี้ยงไปหลายหลายตัวนะครับ อย่ากัดกันหน้าขาวอย่าทำน้อง เนี่ย ตัวนี้ก็น่ารักนิสัยดีดี เอาไปรุ่นนี้กำลังฝึกได้เลยนะครับใครอยากได้หมาน้อยเนี่ยอ่ะจับมือก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลง จับมือจับมือ จับมือ จับมือ ก็กินข้าวก้นบาตรนะครับพวกนี้ ผสมอาหารเม็ดบ้างที่มีคนเอามา มอบให้นะครับตัวน้ำตาลก็น่ารักนะน้ำตาลมานี่ เป็นตัวเมียเยอะมากเลยครับ ตัวเมียตัวผู้มีแค่ประมาณ3ตัวเองวันนั้นผม นับ
ส่วนทีมาแล้วทีม
มานี่มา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  น้ำตาลครีมครีมครีม ไปหน้าขาวนี่ ดูตัวนี้มาเล่นนาฬิกาละ หน้าขาวเริ่มแบบ อ้วนจ้ะ เรียกเพื่อนมาดิ อันนี้ หยอกแล้วก็วิ่งไป มันก็วิ่งกันอยู่ทั้งวันเนี่ยนะฮะอยู่ในวัด ไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญอาหารสุนัขและก็แมวจรจัดมานะครับ อาจารย์เอวังพญานาคราชนะครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้รอบนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าสุนัขและแมวที่นี่ค่อนข้างที่จะมี จำนวนเยอะพอสมควรนะครับยังไงวันนี้ รอบนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญมาครั้งนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ เฮงๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับ ไปไปไป หมอเอสขับเลย เกือบเหยียบ
ครับผมสำหรับรอบนี้นะครับก็อาจารย์เอวังพญานาคราชนะครับ ร่วมกับคลินิกหมอเอสรักษาสัตว์นะครับขอขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญนะครับช่วยเหลืออาหารสุนัขและแมวจรจัดมาในรอบบุญครั้งนี้นะครับ ขออนุโมทนาทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่มีจิตเมตตานะครับช่วยเหลือสรรพสัตว์นะครับที่ยากไร้นะครับ ก็ คิดการใดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จรุ่ร่วงนะครับผม และในรอบนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตา นะครับผมอาจารย์เอวังพญานาคราช กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับแทนสรรพสัตว์ทุกชีวิตนะครับที่ท่านทั้งหลายได้เมตตาในรอบนี้นะครับขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ